ควายดูควายได้เจอหมา โกลเด้น โกลเด้นทั้งหมดเลย โซนตัวเมีย
นี่โต
โซนตัวผู้ อย่างนี้นี่ตัวประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ตัวสามแสน ส่วนใหญ่นำเข้ามา
อ๋อเป็นนำเข้าเลย ตัวสามแสน เป็นสายประกวดเหรอครับ
ใช่
อ๋อ โอ้เด็ดเด็ดเด็ด คือหมานี่มูลมูลค่าบางทีนี่โอ้โหเป็นตลาดที่ แบบ มูลค่ามหาศาลเลยครับตัวละสามแสน
ครับ
นู่นลูกน้อยลูกน้อยก็มี โคราช สามเค หมาก็มีควายก็มี ใครอยากได้หมาพันธุกรรมเลือดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาให้ดู ทำไมมันถึงเหมือนควายแหละครับว่าทำไมมันถึงแพง แล้วบอลอยู่ไหนอะบอลหาไม่เจอ
นี่ดูนะว่าทำไมมันถึงแพง
บอส
นี่ คือพอพอเราปล่อยเขาเนี่ยเขาก็จะดิ้นแต่ว่าพอเราใช้คำสั่งเขาจะฟัง
พวกนี้สมาธิเขาดีครับถึงเขาจะ alert เขาต้องสมาธิดี
อ๋อ
อาชี
เวลาจัดท่านี้จัดได้เหมือนควายไหมครับเฮีย
ได้ครับเวลา เขาจะเล่นนะครับ วันนี้ลูก
อืม
พัตเตอร์ นี่ อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องจัดเหมือนควายครับอันนี้จัดเอง
อ๋อบอกจัดท่าจัดเองเลย พุทธถ่ายบัตรผสมนี่ถ่ายง่ายมากเลยนะ <laughs> ดูดิ จัดท่า
ใช่ครับให้เขาจัดเอง
จึ๊บ
มันต้องมีเชือก
อืม
เห็นไหมครับ
เออ เขาก็ฟังคำสั่งได้อะเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องมีมีสายสนตะพายเหมือนควาย
เอา เอาเอาเอาตัวนี้เข้าไปเอาไอ้ทับออกมาดูให้ดูพ่อพันธุ์ก่อนโชว์พ่อพันธุ์หน่อย นี่ตัวเมีย
ตัวเมียอันนี้ตัวเมีย
ครับ
นี่
จะเห็นว่าเส้นหลังมันจะตรงเป๊ะ
ครับ <laughs> คือพอเขาเล่นเขาก็เล่นแต่พอเราออกคำสั่งปุ๊บเขาก็ฟังทันที
นะ ได้ วันไม่มีวัน คาบแตกหมดแล้ว
พันธุกรรมนำเข้าจากเมืองนอก เลือดร้อย
อย่ามีใครสนใจอยากจะเอาไปเลี้ยง
อันนี้เป็นเรียกว่า เป็นไฮไลท์พิเศษครับ ไฮไลท์พิเศษจากบอย ทีซีส่องโลก มาถ่ายควายได้ดูได้ดูหมาราคาสามแสน นี่ นี่คือพ่อพันธุ์
เอาเชือกมาหน่อยนะ
ราคาสามแสนนะครับ ดูนะดูเขาจะวิ่งเล่นแต่เวลาเราออกคำสั่งปุ๊บเขาจะฟังทันที
บางตัวมันดื้อมันต้อง นิ่งนิ่ง
นี่เห็นไหมพอเราออกคำสั่ง ฟังทันที จัดท่าครับจัดท่า จัดท่าถ่ายบัตรผสม นี่ อ๋อ พอจัดท่าปุ๊บนี่ยืนนิ่งเป็นเป็นตอเลยเนาะ
ใช่ครับ เวลาประกวดพวกนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
อ๋อเวลาประกวดก็ยืนให้กรรมการดูอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับเพราะกรรมการก็ต้องเข้ามาเช็ค
ครับผม
อ่ะครับ
อันนี้เราฝึกอะไรเขาเยอะไหมครับ
ไม่ได้ฝึกอะไรมากหรอกครับมันเป็นเอง
อ๋อเป็น
กรรมการก็ต้องเข้ามาเช็คฟันฟันสวยไหม อย่างเงี้ยครับ ลักษณะ ขาตรงไหม
อืม
เห็นไหมครับเส้นหลังเป็นยังไง เส้นหลังตรงไหม มุมขาได้ไหมอย่างเงี้ยกระดูกโครงสร้างได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เหมือนกับควายแหละ
โอ้เขาก็ดูทุกจุดเหมือนควายเลย
ใช่ครับแล้วก็ดูทุกจุดของควายแหละครับ การวิ่งการอะไรเป็นยังไง
อืมโอ้เชื่องเชื่องมาก
ครับพันธุ์นี้เชื่องที่สุดในโลกแล้วครับไม่มีกัด <laughs> ครับ
ไม่มีกัด เลี้ยงเป็น เหมือนเป็นเพื่อน เพื่อนคู่ชีวิตได้เลยครับเนี่ย
ตัวนี้อายุสองปี
สองปี
ครับ
อยากได้หมาไปเลี้ยงก็นี่ครับต้องที่นี่เลยเนาะ
ครับ
เห็นว่าแม่เขานี่ อยู่ที่นี่นะครับแม่ที่ว่าเด็ดๆนะครับ
ครับอยู่ที่นี่แหละครับเดี๋ยวให้ดู เอาไอ้เพนซี่มาดูก็ได้เดี๋ยวให้ดูหมาตัวเมียเหมือนตัวผู้
<laughs>
นำเข้ามาเหมือนกัน เหมือนกันแหละเพนซี่
อืม
นี่
นี่
อันนี้
นี่คือคำว่าพันธุกรรมของพ่อแม่ครับ จะออกมารูปทรงคล้ายๆกันครับ
นิ่ง
ปึ๊บนี่เห็นไหม พอสั่งปึ๊บนี่นิ่งปั๊บเลย
หาเล่น <laughs> พวกนี้เขาจะสนใจ
สนใจคนแปลกหน้า
สนใจคนแปลกหน้าจะเห็นว่าพวกนี้มันไม่ดุ
เชื่องมาก ตัวเมีย
ใช่ครับตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาเหมือนกันแต่อายุเยอะแล้ว
อ๋อ
ครับ
นำเข้าเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เป็นแม่ตัวดังๆในอีสานหลายตัวแหละครับเนี่ยลูกเขานี่เป็นพ่อพันธุ์ดังๆหลายตัว
เอาเหรอครับ
ใช่
ก็แสดงว่าวงการหมานี่ก็ คือ เขาก็เล่นกันเยอะนะเฮีย
ครับ
แล้วมูลค่านี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ครับ
นี่เขาเลี้ยงเลี้ยงควายได้ไหมครับเฮีย
อะไรนะ
เขาเลี้ยงควายได้ไหมครับ
เลี้ยงควายได้ไหมคืออะไร
เอาไปต้อนต้อนฝูงควายอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาไม่ค่อยนั่นแหละครับ ต้องฝึกพวกนี้
อืม ต้องฝึก
อันนี้เขาเรียกหมาเล่น
มาเล่น
โกลเด้นอ่ะมันไม่ใช่หมาใช้งานถ้าหมาใช้งานที่อยู่ในฟาร์มมันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นสำหรับเล่น
อันนี้เขาจะเอาไปช่วยเหลือคนคนพิการอ่ะคนตาบอดคนอะไรเงี้ยเข้าไปฝึกเขาอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะ นำทาง
ครับ เข้าไปไป ไอ้ตัวนั้นมาดีกว่าไอ้ ไอ้อะไรวะ เอาเชือกไหมตัวนี้ดื้อ
นี่นี่นี่
นิ่ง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  พวกนี้เขาเรียกมัน alert ครับ
alert
เวลาปล่อยออกมาแรกๆเขาจะดีใจ alert
อืม ดีใจใหญ่
แต่ถ้า พวกนี้ข้อดีของเขาก็คือถ้าเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะไม่กระโดดใส่เราเขาจะไม่อันนี้เราเลยพอเราจับปั๊บหยุด
อืม อ๋อ
เห็นไหมครับ
<laughs>
เขาจะไม่มีกระโดดใส่เรากระโดดอะไรเราเลย
อืม จับปุ๊บนี่จะหยุดกึกเลย
ใช่ครับคือพวกนี้ ทางยุโรปทางอะไรที่เขาซื้อไปอ่ะเขาไปช่วยคนตาบอด
อ๋อ
เหมือนกับเขาจะไปฝึกช่วยคนเขาจะสนใจเจ้าของมาก
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะสนใจเจ้าของมาก
อืม
จะกระตือรือร้นมากว่าดูว่าเจ้าของเขาจะเอาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่พอพออยู่กับเจ้าของเสร็จปุ๊บเขาก็จะนิ่ง
อืม พอจับปุ๊บนี่อยู่กึกเลย
ครับ เนี่ยสายพันธุ์พวกเนี้ย มันต้อง alert เพราะเวลาประกวด หมาสายพันธุ์พวกนี้มันต้อง alert โชว์ความอยากเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับถ้ายืนซึมๆอย่างเงี้ยไม่ดี
อืม
<laughs> นิ่งลูกเอาเชือกมัน พอดีพวกนี้มันเป็นแม่พันธุ์ ก็ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่
เออ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ มาถ่ายควายเลยได้ดูหมาเลยเลย นี่ ยืนจัดท่า
นะครับ
จัดท่าจัดท่า
เขาจะ alert มาก เนี่ยตรงช่วงที่เขายกหูเนี่ยเขาจะถ่ายออกมาสวย
อืม
ครับ
พอยกคอเชิดนี่ถ่ายโอ้ถ่ายรูปสวย
ใช่ครับ เหมือนกันแหละครับก็เหมือนกันกับควายตัวไหนเชิดดีๆเนาะ
ครับ <laughs>
ตัวไหนเชิดดีๆก็สวยอ่ะเข้ากันไป
หมาก็มีแบ่งควายก็มีแบ่ง
ครับ
โคราช สาม เค
<laughs> ถ้าหมานี่ใช้โคราชโกลเด้นครับ
อ๋อถ้าเป็นหมานี่จะชื่อโคราชโกลเด้น
โคราชโกลเด้นใช่ครับ
รู้จักทั้งประเทศเลย
ถ้าถ้าเป็นโกลเด้นนะโกลเด้นเราเนี่ยรู้จักทั้งประเทศนะครับ
ครับผม อืม โอเคครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ จุใจเต็มอิ่มวันนี้